ขอย้อนไปเลยกันฮะเรื่องราวที่เกิดขึ้นมิ้นตอนนั้นตอนนั้นเราเป็นไงบ้างตอนเจอครั้งแรกที่บอกเกิดเป็นประเด็นขึ้นมา
ก็ ตอนแรกก็ตกใจค่ะ เพราะว่าด้วยด้วยความที่มันเหมือนเป็นคลิปที่ เราเล่าคุยกันกับเพื่อนๆแชร์ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มามารู้ข่าวหลังจากที่แบบ ตอนกลางคืนที่แบบว่ามีดราม่าลง Twitter อะไรแบบนี้ค่ะ ก็ก็ทราบตอนช่วงค่ำๆกลางคืนเลยอะจะนอนละห้าทุ่มอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ตอนนั้นได้ได้ได้ถ่ายอ่านข้อความนี้ไหมคะ
เออยกยก
อ่านค่ะได้อ่านค่ะ ก็ได้ได้เข้าไปเช็ค Twitter แบบเช็คถึงดึกเลยค่ะตีสองเลย <laughs> นานมาก
ความรุนแรงในตอนนั้นมันกระทบกับใจเราขนาดไหน
คือมินรู้สึกว่าก็ต้องก็ต้องขอโทษแหละค่ะ เพราะว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่มันเราคิดน้อยไป ไม่คิดว่าจะมีการเอ่อเกี่ยวโยงพาดโยงไปถึงการขุดถึงบุคคลอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ก็เป็นความผิดพลาดแล้วก็ความที่ ที่ ที่เหมือนคอนเทนต์ที่แบบเราไม่ได้ระมัดระวังกันอย่างถี่ถ้วนดีพอค่ะ
อืมมีพูดถึงเจตนาตอนนั้นหน่อยของเรามันมันคือแค่ยังไง
คือ ด้วยรายการอ่ะมันเป็นการจับฉลากคำถาม แล้วก็เหมือนมันก็จะมีสองคำถามที่เป็นดราม่าล่ะค่ะ ซึ่งมินก็ไม่ได้ไม่ได้รับคำถามนั้น แต่ว่ามันเหมือนแบบเพื่อนคุยกันเมาส์กัน มันก็คือเหมือนเพื่อนผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีความที่แบบ เอ่อเล่าไปถึงอะไรอย่างนั้นเหตุการณ์ที่ผ่านมากับตัวเอง เป็นเหตุการณ์ที่แบบได้พบได้เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมคำคำพูดในในในโซเชียลค่ะคอมเมนต์ต่างๆคือเขาพูดแรงกันมากมีการ
จ้ะ
อืม
ขุดเรื่องอดีตต่างๆมาหมดไปเลย
เอาจริงๆแบบตอนตอนที่อัดคลิปแบบไม่ได้คิดอะไรเลยแบบว่าจะมีการถูกขุดอะไร เพราะเราไม่ได้บอกเป็นอักษรย่อหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ไม่คิดจริงๆ ก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดที่เราคิดน้อยไป แล้วก็เป็นบทเรียนให้เราได้ คือเราผิดแล้วอ่ะ มันก็ทำมันก็ขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น แล้วก็ต้องระมัดระวังหลังจากนี้ค่ะ
เขาใช้คำว่าเป็นการนินทาลับหลัง
เอ่อจริงๆมินว่ามันเหมือนได้ได้เป็นการจับฉลากและได้คำถาม มินว่ามันเหมือนเป็นเป็นการคุยกันในในกลุ่มเพื่อนซึ่งมินคิดว่ามันเราเราเล่าถึงประสบการณ์ที่เราเคยพบเคยเจออะค่ะ
ในกลุ่มเพื่อนนะ
เราไม่ได้คาดคิดไปถึงว่ามันจะเป็นการ หยิบจับ อะไรขึ้นมาให้เป็นเรื่องเป็นราวเราไม่ได้มีเจตนาจะไปพูดพาดพิงทำร้ายใครอยู่แล้วอะค่ะ
มันมีโยงไปยังคนโน้นคนนี้บุคคลที่สามเยอะมากชาวโซเชียล
ใช่ค่ะก็ ก็ก็ใช่ค่ะก็ก็ก็เห็นแล้วก็รู้สึกรู้สึกไม่ดีจริงๆรู้สึกแย่ที่ที่ที่มันพาดพิงไปถึงบุคคลอื่นเพราะว่าจริงๆก็คือมัน เราคิดน้อยไปค่ะ
อืมแล้วนี่เครียดไหมคะ
ก็วันนั้นที่ที่อ่านก็เครียดอะค่ะเพราะว่ามันมันเป็นเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดว่ามันจะเลยเถิดไปถึงขั้นนั้นนะคะก็ก็รู้สึกแย่แล้วก็รู้สึกไม่ดีก็ก็ได้คุยกับเพื่อนๆกันว่าแบบเออแบบเราเราระมัดระวังกันน้อยไปคิดกันน้อยไปจริงๆค่ะ
เป็นเป็นหนึ่งในคนในช่องเดียวกันอะไรเงี้ยค่ะคนก็จับตาแล้วว่าการเจอกันการร่วมงานกันในช่องถ้าเจอกันแล้วจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆมินว่ามันเป็นเรื่องที่มันยาวนานมามากแล้วและที่ผ่านมามินก็ร่วมงานกับทุกคนในช่องได้ไม่เคยมีว่า ขอไม่ร่วมงานไม่ขึ้นเวทีไม่ทำงานกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าจะย้อนกลับไปดูอะตลอดเวลามินก็ร่วมงานกับทุกคนได้นะคะ
อืม แล้วหลังจากที่มันเกิดเอ่อดราม่าเรามีการคุยหลังบ้านกับบุคคลที่ถูก ถูกถูก ถูก
ไม่ได้คุยค่ะส่วนใหญ่จะคุยกับเพื่อนๆก็คือที่อยู่ในคลิปกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่เชื่อมโยงไว้อ่า
มันมีโยงเราที่โยงไปยังงานงานหนึ่งที่มี organize อะไรต้องออกมาชี้แจงเนี่ยมันเป็นยังไงฮะสำหรับงานนี้
อืม ก็งานเนี้ยมันมันยาวนานมามากหลายปีแล้วอะค่ะพี่แล้วมินก็ไม่จำไม่ได้ด้วยว่า organize เป็นใครอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามินก็เห็นเห็นในที่ที่มี Facebook ออกมาเนาะแต่พอมินกดเข้าไปดูอะลิงก์มันก็หายไปมินก็เลยไม่ทราบว่า เขาเป็นใครเรื่องจริงเป็นยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม อืม
พอเข้าไปดูใน Facebook ที่โพสต์ลงอะค่ะก็ก็ไม่เห็นข่าวที่ที่โพสต์ค่ะ
อืม
คิดว่าเขาเอาตามาเพื่อที่จะไอ้นี่เราหรือเปล่า
มินก็ไม่ทราบเพราะว่า
ดิสเครดิตเรา
ดิเครดิตอืม
พอพอก็เข้าไปดูเหมือนกันในในวันที่แบบโพสต์เลยก็ก็เหมือนได้เห็นลิงก์ใน Twitter แล้วมินก็กดเข้าไปดูเหมือนกัน
อืม
เหมือนเหมือน เท่าที่มินดูมินก็ไม่เห็นว่าเขาทำ
ทำงานเกี่ยวกับทางด้านนี้
อะไรเออเป็นอะไรด้านนี้ก็คือก็เห็นเขาขายของออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยมินก็เลยไม่ทราบว่า
อืม เออ
เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
จริงๆเราคุ้นๆบ้างไหมที่เวลากดเข้าไปดู
มันนานมากแล้วอะพี่มินก็จำไม่ได้แล้วงานนั้นน่ะ คือมินน่ะเดินคนแรกแล้วมินก็ไปงานต่อที่เอ็มควอเทียนั่งรถไฟฟ้าไปเลยคือมินไม่ได้อยู่อยู่ในจุด
ช็อตรวม
อืม finale คือมินเดินคนแรกแล้วมินก็
อืม อืม
ไปเลยวันนั้นมินก็จำได้ว่ามินก็สัมภาษณ์พี่ๆสื่อ ก่อนแล้วก็มินก็ขึ้นไปเดินบนเวที
อืม
ค่ะ
และข้อมูลที่เขาออกมาพูดนี่คิดว่าเออ รู้สึก แปลกใจหรือว่าอะไร
คือ คือมินก็ไม่เอาจริงๆนะไม่ได้อยากให้โยงไปถึงงานไหนหรือว่าอะไรเลยคือก็อยากให้แบบ ยอมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในคลิปอะค่ะว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่มันอาจจะ
อืม
มีการกล่าวถึงบุคคลอื่นที่เราไม่ได้ระมัดระวังอย่างถี่ถ้วนอย่างที่มินบอกก็คือมันเป็นความผิดพลาดของเราเองก็อยากให้จบที่ตรงนี้แล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากให้ไปโยงถึงใครแล้วก็เป็นบทเรียนให้กับหนูว่าครั้งหน้าต้องระมัดระวังมากกว่านี้ค่ะก็ผิดแล้ว
อืม
อะไรที่ทำให้เราไม่สบายใจมากที่สุดเลยอะคะมิ้น
ก็จริงๆมินก็รู้สึกไม่ดีอะค่ะกับกับคลิปที่ออกไปเนาะว่าแบบมันกับสังคมที่เห็นอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกแย่ก็รู้สึกว่าโอเคเราผิดพลาดแล้วแล้วก็ยอมรับความผิดพลาดนี้นะคะแล้วก็ครั้งหน้าก็เป็นบทเรียนให้เราระมัดระวังแล้วก็โตขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งว่าเราเราต้องเราควรจะต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อะไรต้องแบบเกรงเลย
เออ
เออ
ไหม
เออ
หรือไม่กล้าพูดแล้ว
คือมินว่ามันก็แบบยุคนี้มันก็แบบ คาดเดาไม่ได้เหมือนกันว่าอะไรมันจะเกิดดราม่าขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เรียกได้ว่าเราก็ระมัดระวังเกี่ยวกับการพูดถึงบุคคลอื่นละกันแต่ว่าถ้าดราม่าเกี่ยวกับตัวมิ้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมินไม่ซีเรียสค่ะก็อะไรที่เป็นเรื่องจริงมินก็น้อมรับรับฟังมาแก้ไขแต่ถ้าเกิดแบบ
เออ เกิดเออ เออ อืม
เป็นดราม่าขุดเรื่องอดีตขุดเรื่องเก่าๆมาพูดมินว่า ยุคนี้แล้วอ่ะอืม
อืม
เนาะ
จัดการกับเหล่านี้ยังไงไหมคะ
คือมินอะคิดว่าตัวเองอะ <laughs> เจอมาเยอะ ก็เลยพอเจอเรื่องนี้มินก็
เกิดแล้ว
อืมมีภูมิคุ้มกันนะคะ
อืม
ที่เป็นห่วงตอนแรกก็คือความรู้สึกของตัวใหม่เพราะเขาแบบ เขาอารมณ์ค่อนข้างเซนซิทีฟสุดที่ที่ได้คุยอะเนาะก็เป็นห่วงแล้วก็เหมือนแบบเขาก็เจอเรื่องดราม่าตลอดเลยช่วงนี้
อืม
แต่มิ้นก็ไม่ได้คิดจะแบบเอาไปฟ้องไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ค่ะไม่ค่ะมินเต็มที่เลยค่ะ
เต็มที่เลยเต็มที่เลย
เลยค่ะ